สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมภูมิครีเอเตอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Pop It นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะงงว่ายางกดอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้มันวิธีเล่นก็คือป๊อกป๊อกป๊อกไปเรื่อยๆนะครับ อืม ก็ป๊อกป๊อกป๊อกไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ อันนี้มันเหมาะสำหรับแบบเด็กที่มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ หรือคนที่ไม่ค่อยมือไม่ค่อยนิ่งนะครับ อืม อันนี้นะครับ มันจะมีอยู่สอง มันจะมีด้านหนึ่งเสียงดังกับด้าน อีกด้านหนึ่งเสียงเบานะครับ ฟังนะครับ อันนี้ดังนะครับ อันนี้ฝั่งด้านเสียงเบานะครับ มันก็จะดังเหมือนกันแต่ดังคนละแบบกันนะครับ แต่ผมชอบด้านนี้มากกว่า ลองฟังอีกด้านหนึ่งผมให้ลองฟังอีกครั้งนะครับ นี่ไงครับ มันจะเบากว่า อืม ถ้าถามผมว่าอันนี้มันเอาไว้เล่นอะไรนะครับ ก็มันเอาไว้เล่นแบบ มันจะ มันจะมีฮิตอยู่ใน TikTok นะครับ ที่เขาจะเอาลูกแก้วโยน แล้วก็มันก็จะไปตกอันไหนแล้ว คือให้ผู้ชมคอมเมนต์นะครับ แล้วถ้าสมมุตินะครับ ผมคอมเมนต์ว่าสี่นะครับ แล้วเขาก็โยนฟึบ แล้วมันลงลงไปที่อันนี้นะครับ แล้วเขาก็จะกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าตรงนี่ก็คือเขาก็จะมีแบบเหมือนไป follow เหมือนจะไปไลค์อะไรนะ อย่างนี้นะครับ โอเค อือฮึ แล้ววิธีการเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ต้องแข่งกันนะครับ แข่งกันหมายถึงอย่างนี้นะครับ กดได้สามปุ่มนะครับ กดกี่ปุ่มก็ได้ แล้วถ้าใครกดปุ่มสุดท้ายคนนั้นแพ้นะครับ อย่างเช่น อ่ะ งั้นผมสาธิตให้ดูแล้วกัน ผมกดหนึ่งปุ่ม อีก อีกด้านหนึ่งก็กดสองปุ่ม ทางผมอีกด้านหนึ่งกดสามปุ่ม ไม่เกินสามปุ่มนะครับ แล้วฝั่งนั้นก็กดหนึ่งปุ่ม ฝั่งผมกด อืม สามปุ่ม ฝั่งนี้กดสามปุ่ม ผมกดหนึ่งปุ่ม ฝั่งนู้นกดสองปุ่ม ผมกดสามปุ่ม ผมกดสาม ไม่ใช่ ผม ด้านนู้นกดสามปุ่มนะครับ อันนี้ก็ ด้านนู้นกดสองสามปุ่ม แล้ว ให้ดูดีๆนะครับ คือถ้า ซื้อไปเล่นแล้วนะครับ แล้วถ้าไปแข่งกับเพื่อนนะครับ คือถ้ามันมาตา มาตาของเราแล้วนะครับ คือถ้ามันมีเหลือแค่สามอย่างเงี้ย เราก็ควรกดสามไว้อย่างนี้ ฝ่ายตรงข้ามจะได้แพ้นะครับ เหลือเม็ดสุดท้ายไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามกด ฝ่ายตรงข้ามก็จะแพ้นะครับ มันก็สนุกไปอีกแบบนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูนะครับ